皆さんこんにちは ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าแล้วก็จะไปสอบนะครับ ซึ่งก่อนจะไปสอบบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นบล็อกที่ <sighs> เหนื่อยจากการเรียนไปเยอะนิดนึง ตอนเช้าเรียนญี่ปุ่นไปเยอะนิดหน่อย ตอนนี้ก็เลยไม่มีแรงที่จะไปสอบเลย ทำไมจะงงทำไมเรียนญี่ปุ่นก่อนสอบ นั่นน่ะสิ ทำไมไม่อ่านสอบ เออ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ช่างมันเถอะ เราได้สอบแล้วแหละ เราไปสอบกันเถอะ ไปละ ก่อนสอบนะฮะ อาจารย์มาแล้วแต่ว่าอาจารย์ยังไม่เริ่มสอบก็เลยถ่ายวิดีโอเล่น
It's the same as on uh, Monday. You get thirty minutes. And
ตอนนี้ผมสอบเสร็จแล้วครับ แต่สอบเสร็จก่อนเพื่อน ก็เลยไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย นั่งรอเพื่อนแป๊บนึงแล้วก็จะมากินข้าวกันนะครับผม ข้อสอบออกค่อนข้างที่จะตรงกับที่อ่าน ก็เลยสอบเสร็จเร็ว ตอนนี้ก็เลยมานั่งรอเพื่อนนะฮะข้างนอก ก็อยากนั่งรอในห้องแอร์นะครับ แต่ว่าผมเป็นภูมิแพ้ แล้วมันก็นั่งห้องแอร์ไม่ได้ โอเคงั้นไปเจอฮันตัดไปตอนกินข้าวเลยแล้วกัน สวัสดีครับ <laughs> หน้าแม่งผู้หญิงแต่พูดครับ
ไปไหมจ๊ะหลวงพ่อ
กินข้าวนะฮะ กินข้าวกันเถอะ
มึงจะไปไหมไปไหมเอ็มไปเที่ยวกัน
กินข้าวกัน
จะได้ไปถ่ายสัตว์ด้วย
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง นี่ สัตว์บ้านด่าน นะฮะ
อย่าบอกว่ากูสัตว์บ้านอ้อล่ะ
<laughs> สัตว์อุทุมพร
อ้าว อ้าวแรงอยู่นะ
ไอสัตว์เอ้ย
อันนี้สัตว์ปรางกู
ลิง
ลิงลิง
<laughs> ลิงที่สวยที่สุดในโลกนะฮะ ใครๆก็รู้ว่ากูสวย
เอาอุย
ขอกลับไปกินข้าวก่อนนะฮะ
อืมสวยก็สวย
เดี๋ยวเรื่องมันจะยาว
ไปบอ
สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ หลังจาก ก็คือสอบเสร็จแล้วตอน บ่ายๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาห้องแล้วนะครับ ก็ตอนบ่ายก็ไม่ได้ทำอะไร ตอนแรกเพื่อนชวนนะครับให้ไปสวนสมเด็จ แต่ไม่ไป เพราะง่วงเหลือเกิน คือไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้ตอนออกจากห้องอ่ะ รู้สึกง่วงมาก พอไปถึง พอไปถึงโรงอาหารอ่ะ ง่วงแบบตาปิดเลย ก็เลยคิดว่าเราสมควรกลับมานอน แล้วก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้ <laughs> โอเค ต่อจากนี้คงจะต้องหาอะไรทำ ซึ่งสิ่งที่ผมจะต้องหา เอาใหม่ ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำก็คงจะเป็นการเรียนเพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมเรียนก็ไม่ได้ใช้คอร์สอะไร เพราะตอนนี้ผมไม่มีตังค์เรียนนะฮะ ก็เปิด YouTube เรียน เอาหนังสือห้องสมุดมา มาอ่านอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็จะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ถามว่าฉลาดขึ้นไหม ไม่ โง่ขึ้นนะฮะ แต่เป็นการฝึกสมองให้สมองมันรับรู้ตลอดเวลา เพราะว่าเวลาเจออะไรก็จะได้รับเข้าสมองไปเลยอะไรเงี้ย เพื่อมันจะเป็นการบำรุงสมองที่ดี ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่หักโหมเกินไป เพราะถ้าเหนื่อยปุ๊บหยุดทันที ถ้าสิ่งที่เราเรียนมันหนักไป ผมก็จะหยุดทันที นี่คือสิ่งที่ผมทำตลอด ตอนนี้ก็ได้เวลาพักแล้ว ก็จะกินขนม แต่ว่าโชว์แค่นี้พอ <laughs> โชว์แค่นี้พอนะครับ ถ้าพูดถึงขนมแล้วเนี่ย ขนมที่ผมชอบก็คือพวกช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อันนี้ the best way มากเลยอะ แล้วก็พวกครีมสด พวกนมสดอะไรพวกเนี้ย ชอบเวอร์ ตอนนี้ขอเวลาไปกินก่อนแล้วกัน แล้วก็จะเรียนต่อเลย พบกันอีกทีตอนช่วงเย็นเลยแล้วกันเนาะ หน้าโทรมเวอร์ <laughs> ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว เป็นเวลาใกล้นอนแล้ว ก็จะมาปิดคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนกินข้าวตอนอะไรไม่ได้ถ่ายนะฮะ เพราะลืม งั้นตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ